วิทย์บัตเนื้อใช้แต่หัวนะครับ
พร้อมครับ สาม
ฝั่งนี้นะครับฝั่งโน้นเสิร์ฟแปร
ต่อสอง
สามต่อสองครับ
ข้ามฟรีนะครับดิดบางบ่อนะครับ
ดิดยอด เปิด
นี่นะครับเอาครับ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับเหลี่ยมแบบนี้นะครับ
เดือกแล้ว มืออื่นน้องถึงบริมาบางที่ได้กันกลับเดือกหลาย
เอาครับถอดเสื้อนะครับวิทย์บัตเนื้อนะครับ
พร้อมครับสองต่อสาม
สกอร์สองต่อสามนะครับดูครับเสิร์ฟหัวครับไม่เข้าเส้นนะครับ เอาครับดิดลากมา ไม่ได้นะครับ เวทถือว่าเวทไม่สูงนะครับน้องดิดบางบ่อนะครับ
สาม ต่อสาม
แต่ว่าแกชอบยืนเดี่ยวนะครับ สามเท่ากันแล้วครับ ครับดูครับลำเลียงมา
ได้แต้มครับ
มี ความไม่ชัวร์อยู่นะครับ ถอดเสื้อเหมือนกันครับสู้ครับ ถ้าลำเลียง ลูกมาหน้าเน็ตได้ก็หยอดได้นะครับ น้องดิดนะครับ
พร้อมครับสี่ต่อสาม
อยู่ที่การเปิดลูกแรกนะครับ
สี่ต่อสามครับ
สี่ต่อสามขึ้นนำแล้วครับวิทย์ ไปหลังครับดูครับไปหลังครับ มาไหม แพ้มาก่อนครับ แทงแล้วติดซ้ายครับโอ้ มองเสียเองครับออกไปครับ
สองครับ
ห้าต่อสามครับบ้านเอื้อครับ
ห้าต่อสามครับ
พร้อมห้าสาม
ไป ลากมาห่างนิดนึง ไม่ข้ามเนี่ยครับส่วนมากเขาจะทำเสียเองนะครับ ครับเสียหลายแต้มติดเลยครับ
พร้อมครับหก ต่อสาม
หกต่อสามครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ
หก หกต่อสามครับ
พร้อมครับสามต่อหก
สามต่อหกครับ น้องดิดพยายามหยอดครับ ไม่ได้ครับ
ครับไล่มาเป็นสี่ต่อหกครับดิดบางบ่อครับ พยาใช้แต่หัวอย่างเดียวนะครับ
ถ้าเสิร์ฟหยอดน้ำหนักดีก็ดีนะครับ
พี่เตอร์พี่เตอร์
ดีดข้ามฟรีได้ทุกอย่างนะครับ
ค่าเกมเซตที่แล้ว ครับ พร้อมสี่ต่อหก
สี่ต่อหกครับ
น่าจะกลับแล้ว เจ็ดพันหมดเลย ไปหาลอยเลย
หน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆนี่เหมือนท่าผม